สวัสดีครับ มาพบกับหนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนมื้อนี้ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าเลิกมา 4 โมงครับพี่น้อง ออกมาซื้อของ ตอนนี้กำลังย่างกลับห้องครับผม ครับ บรรยากาศห้องครับทางผม มาสองคนนี่ เพิ่นมาซื้อกับข้าวแล้วก็ซื้อหมี่ไปนำ ย่างมาตามสวนนี่ครับ ทางคนแล่นออกกำลังกาย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ แล้วครับห้อง ย่างไปเพิ่นได้หมี่มาแล้ว แฟลตเขา ภาพบรรยากาศมายามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากกัน คนเขาก็ออกกำลังกายขี่จักรยาน โอ้ บรรยากาศลมดีพี่น้อง ย่างยามมื้อแลง 6 โมงว่าสิทุ่มหนึ่งแล้ว ประมาณทุ่มแล้วพี่น้อง แต่ว่าทุ่มอยู่นี่ว่าได้สิอันมืดอยู่ คนเขาออกมานั่งเล่น ออกจากหอพักก็มานั่งเล่นนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง แต่พู้นก็ทะเลพี่น้อง เอาถีบจักรยานออกกำลังกายพี่น้อง คนหลาย แฟลตเขา บรรยากาศ เขาห้ามหยังแน่ ป้ายเขา เอ็นปาร์ค เก็บเอาผักกระเฉดแม่ยายสมพร ฮะ นี่ผักกระเฉดกินกับตำบักหุ่งเจ้า เนี่ยเขาเด็ดอ่อนๆ ขึ้น เขาตัด
โอ้ย เสีย ยามใดจะได้กินเลย
<laughs> พวกเรียนออกกำลังกาย ปาดโธ่ แล่นออกกำลังกาย นี่ครับ ทางไปหอพัก เฮ้ย ประมาณนี้แหละครับ ชีวิตแรงงานในสิงคโปร์เนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดงานเลิกงานมา หาซื้อกับข้าวกับน้ำ บ่คือบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหากินง่ายๆ อันนี้คนก็ไปซิงซองมาคือกัน ฝั่งนั้นทะเลพี่น้อง บ่ได้ไปย่างทางนั้น ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฝั่งนั้นทะเลพี่น้อง อากาศยามมื้อแลง นี่น้ำจืด หนองน้ำจืดครับพี่น้อง อันนี้ก็ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวย่างกลับห้องก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะ